ต่อกันที่ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด ครับเสาสี่สิบสองต้นนะครับเพื่อน ครับก็พาเพื่อนๆไหลยาวไปนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด เสาสี่สิบสองต้นนะครับนี่คือ N เอ สอง เอ สอง Apartment สองนะครับ เรามาจากอุโมงค์ฝั่งใต้ ครับก็เท เทพื้นนะครับ ได้ไปสัก ยี่สิบต้นละนะครับ สี่สิบ สี่สิบสองต้น อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเพื่อนๆบ้านชนแดน นะครับบรรยากาศ นะครับพร้อมกับวิวสวยๆนะครับแอดมินนำเสนอ หนึ่งสี่เจ็ด อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเสาสี่สิบสองต้น ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสรุป เราก็จะเห็นอุโมงค์ เมกา รวบรัดนะครับ ระยะ ระยะทางหลายกิโลเหลือเกินนะครับ ไปต่อนะครับ หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่หกนะครับ เราไปต่อกันหนึ่งสี่หก ไปกันต่อนะครับไปหนึ่งสี่หกต่อเรื่อยๆแล้วครับ ชมวิวไป ค่อยๆไป สี่สิบกว่ากิโลนะครับพาเพื่อนๆไป เที่ยวชม ครับเหนื่อยก็พักแล้วครับเพื่อนๆเนาะเรา ชีวิตการทำงาน ครับเป็นยกระดับ สี่สิบสองต้นนะครับ สิบสองต้นเสาสี่สิบสองครับ ถ้าเดินไม่ไหวแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็ ใช้เครื่องทุ่นแรงนิดหน่อย อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ บ้าน ชนแดนเขตอำเภองาวละนะครับ ก็จะไหวหน่อยนะครับขับรถด้วยแล้วก็ เก็บภาพด้วยนะครับพยายามช้าๆนะครับ เพื่อความ สวยงามของ วิวแล้วก็ ภาพจะได้ดูไม่ไหวมากครับ ก็ต้องไหวแล้วนะครับ ไฮเกเดอร์คาน วางเสร็จหมดแล้วนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด วางเสร็จหมดแล้วเหลือแต่ไล่เทพื้น ครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด เสร็จหมดแล้วนะครับ เสาสี่สิบสองต้นนะครับเพื่อนๆ วันนี้ไม่รู้จะจบหรือเปล่านะครับ เสาสี่สิบสองต้น สะพานยกระดับ รถไฟครับ นี่คือรถไฟ ไหวแล้ว สายเด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด บ้านชนแดน อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด เสาสี่สิบสองต้นไหวแล้วนะครับจะไป ไปถ่ายหัวท้ายเลยนะครับ นี่ก็ชาวบ้านนะครับ ไม่ไหว ไล่เก็บภาพก็ ตะขกตะขักหน่อย พยายามขับช้าๆนะครับเพื่อนๆ นี่คือ นี่คือ บี หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ สี่เจ็ด อำเภอ งาวนะครับบ้านชนแดน ไหวใช่ไหมครับ เก็บช่วงท้ายอีกทีนะครับมันไหวนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับเสาสี่สิบสองต้นนะครับเพื่อนๆก็พยายามเก็บ ช่วงที่มัน เรียบๆนะครับไม่ไหวก็พยายามเก็บ อาร์เคเดอร์ หรือว่าคานก็วางหมดแล้วนะครับวางเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็เหลือ เทพื้น อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด บ้านชนแดน เขตติดต่อบ้านล้องอำเภองาวลำปางครับ เราลุยกันตั้งแต่ อุโมงค์แม่กาเขตพะเยานะครับ ตอนนี้ไล่มาถึง บ้านชนแดนอำเภองาวลำปางแล้ว สรุป ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับไม่ได้ลงคลิปหลายวัน เพราะว่า หยุดนะครับหยุด มีโอกาสมาก็มา ลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับก็น่าจะยาวๆหน่อยนะครับเพราะสี่สิบกว่ากิโล เราก็เจาะแต่ละจุดเพื่อให้เพื่อนๆได้ ได้ชมกันนะครับ เพื่อนๆอยากทราบความคืบหน้าของการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของ แอดมินก็จัดให้นำเสนอครับ นำเสนอ นะครับมีประโยชน์บ้างนะครับมีสาระบ้าง ครับก็ ประมาณนี้แหละครับช่องแอดมิน เพื่อนๆก็ บอกว่าบางทีก็เป็นสารคดีก็ได้นะครับ ชมเพื่อความบันเทิงก็ได้ ครับเราจะลุยกันไปจน น่าจะ สี่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่สี่นะครับเราจะ เราจะไล่ไปถึงหนึ่งสี่หก หนึ่งสี่ห้านะครับ ก็ วันนี้ก็คงจะพอแค่หนึ่งสี่ห้าก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ พาเพื่อนๆมา อัปเดต ครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ดนะครับ ครับเสาสี่สิบสองต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด พาเพื่อนๆมานะครับ ชมบรรยากาศ เสาสี่สิบสองต้นนะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด อยู่บ้านชนแดนอำเภองาวนะครับ แอดมินภูมิใจนำเสนอ ชมวิวชม บรรยากาศนะครับ บ้านชนแดนนะครับ อำเภองาวลำปาง ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามให้กำลังใจแอดมิน นะครับ แอดมินพยายามนำเสนอ ความคืบหน้านะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด เสร็จหมดแล้วนะครับ เสา สี่สิบสอง ต้นวางคานเสร็จหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ แปดตัวนะครับคานเพื่อนๆสวยงามนะครับ สี่สิบสองต้น ตรงไปนู้นอุโมงค์นะครับ เพื่อนๆจะเห็นอุโมงค์อยู่ไหวๆนะครับภาพไหวแล้ว ครับเราเดินทางมาได้หลายกิโลแล้วนะครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมา ชมความคืบหน้า ครับ นี่คือ อาร์ บี หนึ่ง สี่เจ็ด บ้านชนแดนอำเภองาวลำปาง นะครับ ติดต่อกับ เขตบ้านล้องนะครับ ให้เพื่อนได้ชมวิวกัน ก็มีไหวบ้างนะครับ เพื่อนๆภาพเพราะว่าแอดมินขับรถด้วยครับ ขับรถด้วยแล้วก็ถ่ายด้วยครับ แอดมินใช้กล้อง Samsung Samsung เอ หนึ่งสาม ครับช่องก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆเพื่อนๆให้การสนับสนุนเรื่อยๆขอบคุณกำลังใจนะครับ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆที่ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ นี่คือบรรยากาศ บ้านชนแดนนะครับอำเภองาวลำปาง อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด เสา สี่สิบสอง ต้น วางคานเสร็จหมดแล้วนะครับ สี่สิบสอง ต้น ตอนนี้ก็เหลือแต่ไล่เทพื้น เทพื้นเสร็จก็ ลงหิน แล้วก็ วางหมอนวางรางตามสเต็ปต่อไป แต่ต้องใช้เวลานะครับเพื่อนๆใช้เวลา โครงการเขาสิ้นสุดปีเจ็ดหนึ่งนู้นนะครับ เราก็จะอยู่กันไป นะครับแอดมินมีข่าวสารดีๆก็จะนำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับเป็นสารคดีก็ได้เป็น ซีรีส์ก็ได้นะครับ แอดมิน ก็ ประมาณนี้นะครับนำเสนอทุกช็อต นี่คือ อาร์ บี หนึ่ง สี่เจ็ด นะครับ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด บรรยากาศนะครับ รอบๆ สองฝั่ง ทางรถไฟนะครับ ก็เติมแต่งด้วยธรรมชาตินะครับมีเขามี สวนยางมี หลายๆอย่างนะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆ อาร์ บี หนึ่งสี่เจ็ด นะครับ ไปต่อกันหนึ่งสี่หกนะครับเพื่อนๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับสี่สิบกว่ากิโลแอดมินสงสัยจะหอบละ นะครับ ไปต่อหนึ่งสี่เจ็ดนะครับเออไปต่อหนึ่งสี่หกนะครับ ครับก็มา ที อาร์ บี หนึ่งสี่สี่นะครับเสาเบอร์สามสิบ ก็กำลังเจาะกันนะครับ เจาะ เบอร์สามสิบนะครับเพื่อนๆเราข้ามมา บี หนึ่งสี่สี่แล้ว เริ่มงานกันแล้วนะครับ ครับเราจะปิดท้ายกันที่ อาร์ บี หนึ่งสี่สี่เนี่ยนะครับ เสาสามสิบเอ็ดต้นนะครับตอนนี้กำลังเจาะ เบอร์สามสิบอยู่ มาจากฝั่งนู้นแหละนะครับข้ามหนมาละ มาเก็บภาพให้เพื่อนได้ชมกันไปก่อนนะครับเพื่อนวันนี้ ปีใหม่ขอให้มีความสุขทุกท่านทั่วหน้านะครับ สวัสดีครับ